ปลูกมันเทศ ใครๆก็ปลูกได้นะ แต่ว่าจะปลูกให้มีหัวดกปลูกยากกว่า เดี๋ยวเราไปชมกันว่าวิธีปลูกให้หัวดกปลูกแบบไหนปะสวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมาปลูกมันเทศกันนะครับ ใครๆก็ปลูกได้นะครับนะ ปลูกง่ายปลูกได้ทุกคน ไม่ต้องปลูกทิ้งไว้มันก็เกิดนะครับ แต่จะทำยังไงปลูกแล้วให้หัวดกนะครับ เราจะมีวิธีแบบไหน เราจะทำยังไงที่จะให้หัวดกต้นหนึ่งโลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันปะนี่นะครับ มันเทศนะฮะมันหวานหรือมันเทศของเราอะนะครับนะ วิธีการปลูกนะครับ เราจะใช้ยอดนะฮะยอดนี้นะครับ เราจะบ่มไว้ประมาณสองวันนะสองวันยิ่งดีนะสามวันนะครับ วิธีการปลูกนะฮะให้เราตัดประมาณสักสามสิบเซนนะสามสิบเซนเราจะเอาไว้นะครับสามตานะสามตานี้นะครับ เราจะเอาจิ้มดินนะครับ จิ้มดินประมาณสามตานะจิ้มดินสามตานี้เราจะจิ้มเฉียงเฉียงนะครับ จิ้มเฉียงเฉียงแต่ตรงนี้อย่าให้หักนะฮะอย่าให้หักเวลาจิ้มนะครับ แล้วรากมันจะออกนะหัวนะครับ ออกตามตามตานะฮะนะต้นหนึ่งนะครับ หัวดกจริงๆนะครับ จะได้ถึงโลกว่านะครับ โลกว่าเลยนะครับ เราจะปลูกห่างประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน ถ้าปลูกถี่กว่านั้นนะครับ หัวเขาจะไม่ใหญ่นะครับ หัวจะไม่ใหญ่นะ ทุกคนปลูกได้หมดนะครับนะ ไม่ต้องปลูกโยนทิ้งมันก็เกิดนะครับ มันเทศมันหวานของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการปลูกกันนะครับ การวิธีการปลูกนะครับ เราต้องหาต้นที่มันอวบนะครับ ต้นอวบ ต้นไม่อวบก็ได้นะครับ แต่ว่าต้นมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ ต้นจะไม่สมบูรณ์ เราจะหาต้นอวบๆนะครับนะ นี่นะครับนะ ต้นมันก็จะอวบ พอประมาณนะครับต้นอวบอวบ นะ เราก็จะตัด ประมาณ สามสิบเซนนะครับสามสิบเซน นะ นะครับ เราก็จะเอาไว้อยู่สามตานะครับสามตา แล้วเราก็จะแทง แทงแทงท่านอนนะฮะ ท่านอนนะครับ ไม่ต้องตั้งนะฮะแทงท่านอน นะครับแล้วรากเขาจะออกถึงสามตา นะครับนะ เดี๋ยวเราไปชมกันไป นี่นะครับผมก็ ทำ ไว้หนึ่งร่องนะครับทำไว้หนึ่งร่อง นะ ก็จะทำที่เล้าไก่ที่รื้อออกนะครับนะ ก็จะยาวประมาณสัก ก็ยาวประมาณสักสิบเมตรนะครับนะนะ เรามียอดถ้าถ้ามียอดไม่พอนะเราก็จะใช้ต้นนะ ต้น เอาเอาที่อ่าไม่แก่มากนะเอาที่ไม่แก่มาก ถ้าแก่ไปมันก็ไม่ดีนะครับนะ เนี่ย นะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการปลูกกันไป นี่นะครับนะเราก็จะทิ่มไปเลยนะ ทิ่ม ทิ่มท่านอนนอนนะครับทิ่มท่านอนนอน นะ ทิ่มไปเลย ประมาณสามสิบเซนนะครับนะสามสิบเซน เราก็จะทิ่มไป ผมก็จะ เอา สองสอง สองแถวนะครับสองแถว นะ ทิ่มไปอย่างนี้เลยนะครับ ถ้ามันดินดิน ร่วนไม่พอนะครับดินร่วนไม่พอก็ ใช้ไม้นะฮะใช้ไม้ อย่าให้ปลายตรงนี้หักนะครับอย่าให้ปลายตรงนี้หัก นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะที่เราปลูก นะครับ ก็จะปลูกสามตานะครับสามตา เราก็จะปลูกแบบนี้ นะครับ แล้วมันก็จะได้ผลผลิตที่ คุ้มค่านะครับคุ้มค่านะ ยอดมันนะครับ ยอดมันผัดก็อร่อยนะครับ ไปผัดน้ำมันหอยนะไปผัดน้ำมันหอย อร่อยทีเดียวนะครับนะ นี่นะครับก็ เราก็ทำการปลูกเสร็จแล้วนะปลูกเสร็จแล้ว ก็ เอามาฝากเพื่อนๆกันในในวิธีการปลูกนะครับ วิธี จะทำให้หัวดกนะครับนะ นะถ้าเราเอาไว้สามตานะครับ รากมันก็จะออกตามตานะฮะแล้วก็มีหัวนะครับ ถ้าปลูก ทีกว่าสามสิบเซนนะครับนะหัวมันก็จะเล็กนะครับถ้าเราปลูกประมาณสัก สามสิบเซนอะไรประมาณนี้นะครับก็หัวมันก็จะใหญ่นะ หัวมันจะใหญ่ จะให้ดีเลยก็ต้อง เป็นดินร่วนซุยนะครับเป็นดินร่วนซุย นะก็จะทำให้หัวสวยนะ ทุกคนนะปลูกได้นะครับแต่วิธีการปลูกให้หัวดกนั้นปลูกยากนะครับนะก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับวิธีการปลูกมันเทศหรือมันหวานของเรา นะครับมันญี่ปุ่นนะ ของผมนี่มันจะเป็นอ่ามันหัว อ่าเขาเรียกว่ามันแครอทนะนะ นะมันแครอทนะครับหัวออกส้มๆนะครับนะ นะ ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะ เกษตรน้อยๆนะครับนะเกษตรน้อยๆของเรา นะก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ ก็จะ พยายามลงคลิปเรื่อยๆนะพยายามลงคลิปเรื่อยๆช่วงนี้ก็ห่างคลิปหน่อยนะครับเพื่อนๆก็คงไม่ว่ากันนะครับก็ขอบพระคุณจากใจจริงๆนะครับที่เข้ามา กด Subscribe นะครับและกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ